ตุ๊ดตู่และแหละวาไรตี้สวัสดีค่ะเฮาสงสัยอย่างมากเลยว่า เหตุเกิดระหว่างทาง เกิดอีหยังขึ้นกับรถคันนี้ ควันขโมงโชงเชง พี่ทอมนารากรต้องมาตอบด่วนเกิดอีหยังขึ้นคะเกิดอีหยังขึ้นค่ะ
นี่ อันนี้เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะ อันแดงๆเนี่ย หนาว่าสดเถอะ เอาเถอะต่อยแล้วนี่
เหตุเกิดระหว่างทางหิวข้าว
เหตุเกิดระหว่างทางได้แวะ ฟัดกับบักอัพ ตีกับบักอัพมา
อู้ยพี่ชอบพี่โดนผมติ้งแต่อยู่บนฉากแล้ว
อัพคัดเอาแค่ขึ้นมาน่ะก็บ่มีทางสู่ดอกบอกความจริงไปโลด
นี่อย่างเนี่ยถ้ามาซื้อปิ้งไก่ตอนนั้นไปไปกินอันอย่างกินปลาช่อน
ตั้งหกสิบโล
เอาลงมาอย่างนี้ก็บ่ไป
เผา ได้ปลาช่อนเผาได้ซอยจุคืออย่างเวียปิ้งไก่ห่างทาง
เราอยากกินคนเดียวครับ แต่ว่าน้อง
โอ้เฮาอุตส่าห์นั่นลูกที่ขี้ไปถ่ายอยู่บ้านแล้ว
เนาะเข้าอุตส่าห์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะสุดท้ายมาซื้อปีกไก่มากินแล้วเอา
แต่แต่แต่เป็นตะแซบ
นี่ของเอาไหม
อุ้ยน่าอร่อยนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ซื้อไป
โอ้ยอยากขึ้นรถแล้วอ่ะ
เฮ้ยไป
มีสิบบาท
อ่ะเร็วๆพอใจเงินขอยอยาก
ไอไออันผมอยากกินโครงไก่ชอบอยากกินโครงไก่เอา
ปาด
เนี่ยยักบาท
เมาแม่เพิ่นซะแต่จิหุ่มร้ายไปนั้น
เอาคนเหนียวเห็นน้ำเนี่ยห่อหนึ่ง
เอาไม่อย่างทางคุณนั่น
เอาคนเหนียวบ่ เอาคนเหนียวบ่
บ่บ่เอาไม่อย่างทางนั่นน่ะ
ก็
หลายอย่าง
ถ้าสั่นก็จักสิซื้อแนวไว้ถ้าเฮ็ดกินเฮ็ดหยังดอกเนาะ
มันเกิดระหว่างทางเอฟหิวเข่าวครับ
แซ่บๆด้วยกันครับ
มาเด้อกินเขาวดิ
ก็บ่เอานี้อีก
ทั้งเนี่ย เอาเอาอีกจากสองไม้นะ
เอาอีกสองไหมแกเอาดิ
ซื้อมาอย่างนี้สองไม้นี่ ขอถุงเปล่า
เนี่ยมาหลายสอบ
ไอ้ไอ้ายขอถุงเปล่าเพิ่นมาให้นะ
อ่า
กูบ่ฮอดกูไปเฮ็ดดอกกูกินกูนอนเลยดิ
อะไรนี่
ไอ้โน่ซื้อฝากข่อย
ไม่ใช่สูตรเหรอ
บ่ถุงเปล่า
เดี๋ยว
ครับแม่
โอ้ยอยากขึ้นรถ
เดินทางปลอดภัยด้วยแม่เด้อ
เอาเฮานี่แม่เดินทางปลอดภัยแม่
เอาตีเอาขายดีแม่ดีด้วยแม่สัน
มาครับบัดนี้ เราจะมากินโชว์นะครับ
เขาอยากไหม บอกขอไปโน่
จิ้มจิ้มจิ้มน้ำจากใหม่เนี่ย
นี่เก็บเกลืออันนะไหม
เอาหมูวะ
เอาบ่
ไม่เอาหมูสองไม้ครับ
เอา
โอ้ยจิชูบางไป
อย่าเห็นท่าพี่ถอดฟันเลย
ไม่มีข้าวเหรอ
น้ำไม่โน่เขาไปกินเขาจะไปกินที่งาน
บ่กินดอกบ่กินดอกไปกินญี่ปุ่น
สรุปอิ่มเนาะ
ยืดยางยืดอ่ะอู้
เอออย่ามาแกล้งดิทุกคน
อุ้ยคอแข็งอ่ะ
หนู
หมดแล้วไม่เลย
ไปเถอะไปเล่นเถอะ
ไม่สงสัยว่ะเอาคือว่าเอาปีหมูสองใหม่เบื่อไปหมดแล้ว
อืม
ตัวนี้ได้ยังอืม
ใช่ไหม โอเค งั้นไปเลยนะ
ไปทำไมเลยแล้วรับอยู่หนองบัวลำพู
ปิ้งไก่ไม้เท่าไหร่เนี่ย
ไม้สิบบาท
ห้าบาท
แบบเนื้อแน่นๆเลยอ่ะ
พอคำยาวน้อยๆนึง
เอาเอาหน่อยครับโอ้ยบอกพูดหลังจะบอกเอาดินเก็บปลาร้าบอง
อืม
มาจุ่มทอดประเดี๋ยว
ทำไมไม่อยู่นนท์ทำไมต้องไปซื้ออันนั้นด้วยไอเมซอนด้วยออกคอฟฟี่ก็มี
ที่ไหน
อยู่บ้านผม
ป้าที่ฮอตออคอฟฟี่เหรอ
เอาก็บ้านมีเซเว่นแหม
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะดูรังไม่มีประเด็นอ่ะ
มีทุกอย่าง
หิวแบบว่าใส่ขยะบอก
อืมไปปิ้งไก่หนาโรงเรียนคือแบบแซ่บไปเลย
เออ
แล้วก็ไปกินกับข้าวอีกรอบหนึ่งที่บ้านเนาะ
อุ้ยฝ่าลงคลิปกันเพราะว่าเขาว่าลงกันได้เปรียบ
ไอ้ท่านอีโรดเด้อโลกคลิปอ่ะ
ว่าเป็นหยัง คลิปเดียวจบ รวมหมดเลยในนี่
ยี่สิบกว่าชั่วโมงเหรอทายไปเลย ตั้งไล่ไปแต่ผิดละ
อืมแซ่บแซ่บปิ้งไก่ร้านแม่แซ่บหลาย
อร่อยจริง
ถ้าต้องตั้งไว้ตอนเขานอนนะเมนเนาะ
มันเป็นเนื้อแน่นๆอ่ะ
อุ้ยห่อหมกห่อหมก
โอ้ยแน่นๆมาแล้วเนี่ย
อุ้ยหอมก
แม่แม่
ได้ค่ะ
แม่นอีหลีที่อาว่ามาน้ำไอทอมนี่ต้อง ต้องแวะนั่นแวะนี่อ่ะ กินจนอ้วนอ่ะ อุ้ยอันนี้อร่อยกว่า
นี่
จิ้มเลย
ไม่ใช่ล่ะ
โทษที
โอ้ยปั่นเข้าไปนั่นแล้วด้วยนั่นแม่อ่ะ
เดี๋ยวบอกพี่นนท์แกก่อน
นี่หมูปิ้งไว้กันหมูปิ้ง
พุ่นเราได้ไปจอดแล้วพุ่น
มอละอันนั้นพวกไอ้ท็อปธนา
อืม
อืม
อืมก็เจ้านางกินข้าวหนาเมซอน
อร่อยอ่ะ
อร่อย
แซ่บ
อร่อยเฉย
อุ้ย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 ตามมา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 
อืม
อืม
โอ้โหมันก็กรอบเลย
อย่ามาสู้คิงเด้อ
ไปแม่เขาจะลงอย่าง
น้องใครจะลง
อ๋อ
เออผู้ใดสิลง
ไม่มีใครลงเหรอ
เออ
ก็ไปซื้อน้ำปลากินด้วยล่ะนี่ด่าคนงานของอาย
เอาเงินมาบ่มีเงิน
เลี้ยงไม่ได้เหรอ
ไม่มี โอ้ยอันมาลงมาอะไรก็ไม่ได้กับเขาเนาะ
เอามาอีกอะไรก่อนตัวนี้มีตังค์แบงค์ร้อยไหม
อื ม
มันอเมซอนมันไม่มีหรอกคนละสิบบาทนะหนู
อ้าไปซื้ออีหยัง
อันนี้ป๊อปอ่ะ
จะให้ตัวเมย์เหรอ อะไรบ้างเนี่ย
ไอ้คือพ่อผมก็ได้
อันนี้คืออะไรบ้าง
อุ้ยอยากกินอะไรหวานๆเลยวะ
จะกินชาเย็น
แต่มันจะอ้วนนะไม่กินหรอก
ไม่เอากาแฟเหรอ
ขอชาเย็นได้ไหมครับ
ไม่เอาเหรอ
กินชาเย็นครับ
ลาบปลาดุกใช่ไหม
ขอตังค์หน่อย นะ
เดี๋ยวลองกินลาบปลาดุกนะ
อยู่ใน
เขาไม่กินปลาดุก
อยู่ในนี้
ทำไมอ่ะ
เขาบอกมาปลาดุก
เอาแม่ออกไปแล้ว
โอ้แต่เลียตัวนี่นี่นี่ร้อยหนึงนะ
หน่อยหนึงนาที
แต่เลียตัวเนาะสูโอ
มีหัวกางเกง้ไหม
แต่พวกอย่างเรียน
ไป
น้ำเปล่า
เดี๋ยวน้องที่กินไอ้นั่นก็เธอเอาอะไรชาเย็นเหรอ
เอาแค่น้ำเปล่าใช่ไหม
อืม
เอายัง โอ้ชาเย็น
ครับ
ไปห้องเซเว่นเซเว่นเมียมันทีเมซอนวอผิด
แม่ไผ่
เมียเฮาปฏิภาณเฮ็ดคลิปครับครับครับเพื่อนวิ่งมีแต่หมอลำนะป๊อป
โอ๊ย
อืมเอานิ้วก้อยแล้วก็ไม่กินต่อไหมคนนี้อืม
บ่เป็นหยังอ้ายข่อยข่อยให้เจ้าก็ได้เอาข่อยกินน้ำนี่ก็ได้ดอก
เขาได้ว่าไม่หนึ่ง
มันมีสำเนียงข่อยเฮ็ดจังใด
อืม
ก็ไออยากกินแม่เขาได้ว่าไม่หนึ่ง
อืม
น้ำไอโตลิ้นกับไอโนแห้งหลาย
มันนี่กระแทงที่อันดาดฟ้ารถมันนี่ได้ทูมันอยู่
เอากิน
เฮ้ยลอยล้อกระเป๋าบอก
กระเป๋าบอกคืออะไรอะ
มันต้องเกรง มันต้องเกรงใจข่อยดอกอ้ายข่อยมีไม่เดียวเท่านั้นล่ะ
อืม
กินโลด
อร่อยจริง
ที่ดีวะ
ไม่เดียวข่อยบ่อิ่มดอกกินโลดแซ่บบ่
อื้อหือ
น่ารักว่ะ
เสียบตลอดเนาะของพี่แซ่บเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวผมมาอิ่มอ่ะ
อืมคุณยังน่ารักจังสวยหล่อสวยแล้วล่ะ
อื้อหือแซ่บบ่
ก็ปรับปรุงแล้วก็ทำใหม่
แต่ว่าอันแต่ว่าอันนี้มันกินได้เด้
เออ
มันเป็นอัน
บ้าจี
เอาไว้หยองบ่เคยศึกษาเบิ่งติว่าเขาลวดหยังไม่เฮ็ดอันปิ้งไก่
เอาดูกินดู
ไม่ มันเป็นลวดกรอบ มันเป็นลวดกรอบที่เมือง
เรามากิน ASMR กันนะครับ
ท่านแบบปิ้งไก่ที่แบบว่าเอากรอบกรอบอืมที่มีเหตุเป็นที่แสดงอืม
สรุปคือพ่อฮอตฮอนเฮียนก่อน อืม
ไม่กินซีอิ๊วอ่ะ
อยากจับจับ
ว้ายอร่อยอืม
อุ้ยครับ
อืมไอ้กลับไปซื้ออีกนะก็กินเขาวแล้ว
กิจการแห้งหลายอัพหลายแค่ให้หูอยู่มันรู้แต่ว่าทั้งหนึ่งต่างอะไรสุดอยากอายเพื่อนนี้
พี่ก็พูดไปเนาะ พี่ลานลานอย่าย่ำแหงเดี๋ยว
เบิดไป ปิ้งไก่เบิดไป
ไม่
ไม่ใช่ตับ ไม่ใช่ตับใจนะ
คือมีบอดี้แท้
กินโลดกินเลย
อันเนี้ยอร่อยหมูทอด
ไม่ใช่ตับใจนะนี่หัวใจปะ
ก็มีต้นนอนบ่มีหัวใจคนทอดสิมีชีวิตใจตี
เอาแล้ววะ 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 ตัวล็อกแขนนะตัวล็อกแขน ไอล็อกขาไอโลอัด
เจอกันเรื่องมาแรง
เจอกันเลยค่ะ
เอาคักๆเลยเนาะจำแบบจำเรื่องนี้ด้วย
เอานี่ดี ของผู้ไทยนี่
ของไพ่
มันออกทุกวันหรือเปล่า
ผู้ไทยมาไหมนี่
ของไอ้ายนี่ละไอ้ายซื้อมาใหม่หนึ่งไอ้ายกินมาเบิดอะไร
บ่ไว้ใจวะ
เอา
บ่ไว้ใจวะ
อีหลีไปรีเบิ่งได้ไอ้ไอ้ายกินมาเบิดลายกันเลยเอาว่างไว้ให้
อืมเขาบ่ไว้ใจวะ เขาบ่ไว้ใจวะ
อีหลี
อ๋อเนี่ยเนี่ย
Thank you อ่ะเขาบ่เอาแล้วอันนี้
กิน กิน
ตับครับตับ
เอาไอ้บ่กิน
บอเขาจะ
ไอ้เราไปกินเขาอยู่บ้าน
เอาไปให้ไอ้ป๊อปก็ได้เอา
กิน
อีกไม้หนึ่ง
ใช่ไหมว่ากลับไปบ้านกินได้อีก มึงอยากซื้อขนมหวานอ่ะช่วงพอยัง
ไอ้ไอ้กินมาแต่สนามบินแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ได้กินขนมหวานเลย
อะไรนะ นมหวานคืออะไร
ขนมหวาน
ขนมหวาน
ยังมีซอสไงโอเคพอเลยน่ะ
เอาอยู่เหรอ
อยากให้อยากใบเตยเลย
เอาดีๆ
ยิง
เฮ้ยขนมหวานสังขยาใบเตยอะไรอยู่ในอันนั้น
เออไปดูแบบความมีอะไรกิน
นะครับ จะพอกันตอนฮอดบ้านพี่อันนะครับผมไว้เจอกันครับ ผมจะลงไปดีพี่